ตอนนี้นะคะลูกค้ามาชวนอีกกิจกรรมหนึ่งนะ คือของ CoinEx กระเป๋า CoinEx เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมเยอะมากเลยนะคะ มันจะมีส่วนของ CoinEx Global นะคะกับ CoinEx Thailand นะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ตรงนี้มาเป็นกิจกรรมของ Global นะคะ จะเป็นการเล่นคำนะคะ เขาเรียกหาคำหาเหรียญในของกระเป๋า CoinEx นะ จะเป็นนี่เลยนะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Play Alphabet Earn CET นะคะ ของเวอร์ชัน14 นะ มันมาทุกอาทิตย์เลยนะคะ ว่าทำไมลูกค้าชวนเยอะ มันคนละไอ้นี่กันนะ มาลุ้นรับเหรียญนี้เลยค่ะ รางวัลเขานะคะ $500 แบ่งเงินรางวัลเท่าๆกันนะ ถ้าคนที่ติดลำดับนะคะ ส่วนระยะเวลากิจกรรมก็คือวันที่ 26 กรกฎาคมถึงวันที่ 31 นะคะ รายละเอียดของกิจกรรมเขาก็คือเข้ามาที่แกรมนะคะ มาติดตาม Twitter เขา มารีทวีต มาเข้าร่วม Telegram นะคะ แล้วก็ป้อนที่อยู่อีเมล ที่สมัครกระเป๋า CoinEx นะ ใครไม่มีสมัครไว้เลยลูกค้าเชียร์เต็มที่เลยกับกระเป๋าเนี้ย เพราะว่ามันสามารถเทรดได้จริง แล้วได้รางวัลจริง ไม่ล็อกเหรียญนะคะ ส่วนการทำกิจกรรมเนี่ยก็คือไปตอบในตรง Twitter นะคะ เดี๋ยวให้ดูตรง Twitter นะ ตรงนี้เลย เขาให้มา Twitter นะคะ ให้มารีทวีตเสร็จแล้ว มารีทวีตเสร็จแล้วนะคะ ให้มาตอบนะ แล้วก็มีแท็กเพื่อนด้วยเหรอ บางคนเขาก็แท็กเพื่อนไปนะ เดี๋ยวลูกค้าจะทิ้งคำตอบคำปริศนา 5 คำนี้นะคะ หรือ Copy จากคนข้างบนก็ได้ แล้วก็โพสต์ไปนะ อย่างเงี้ย อันนี้ส่วนของ CoinEx Global นะ แล้วเดี๋ยวมาดูตรงส่วนของกระเป๋าของลูกค้านะคะ ที่มันได้รางวัลจริงนะ มันมีประกาศกิจกรรมก่อน คือจะบอกทุกรอบบางครั้งมันไม่ประกาศนะ ถ้าใครแบบชวนเพื่อนได้มันมีโอกาสได้รางวัลเยอะนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะเขาจะประกาศรางวัลอยู่เรื่อยๆนะ อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของเวอร์ชัน 12 นะคะ ส่วน 13 ยังไม่ประกาศนะ อันนี้เลย คือแต่เหรียญนะเราสามารถไปเช็คได้ที่กระเป๋าของ CoinEx ได้เลยนะคะ เพราะบางทีมันมาดูตรงเนี้ยรายชื่อมันอาจจะงงนิดนึงนะ มันค่อนข้างหายาก ก็ลูกค้าก็จะเข้าไปเช็คในกระเป๋าว่าเหรียญมันเข้าไหม ได้กิจกรรมไหมนะคะ พยายามชวนเพื่อนนะคะ อันนี้เน้นชวนเพื่อนนะ ส่วนมาดูกระเป๋าที่นี้เลยนะคะ รางวัลที่ได้นะจากกิจกรรมเขาก่อนนะคะ นี่เขาก็จะมีการบอกเลยนะ ตรงนี้เลยนะ จะเป็นรางวัลที่เล่นกิจกรรมพวกนี้นะคะของ Global แล้วก็จะเป็นของ CoinEx Thailand นะ มันก็จะมีมาเรื่อยๆ ถึงว่าใครไม่มีกระเป๋าเนี้ย ก็สามารถเข้ามาเล่นกิจกรรม แล้วก็เก็บเหรียญไปเรื่อยๆได้นะคะ นี่เลยอันเนี้ย เนี่ยก็คือไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ 88ตรงนี้เห็นไหม เห็นที่ว่าวงไว้เนี่ยก็คือการจากการเล่นกิจกรรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตอบคำถามของ CoinEx นะ ส่วนอันนี้นี่เลยก็จะเป็นเล่นกิจกรรมครั้งแรกนะคะ129เหรียญเนี่ย มันมีกิจกรรมเรื่อยๆนะ ช่วงแรกๆเขาจะแจกเป็นซองแดงก็เข้าไปเล่นนะ ก็เก็บหน่อยพอแบบเริ่มกิจกรรมเรื่อยๆมันก็มีเหรียญเข้ามาเรื่อยๆนะคะ กิจกรรมเขาเยอะนะก็เลยอยากชวนนะคะของเจ้ากระเป๋านี้นะ เทรดได้ไหม เทรดได้นะคะ อันเนี้ย เทรดได้นะเพราะ look ha เทรดมาเป็นตัวนี้เลยนะ เป็น USDT นะคะ เทรดมาแล้วนะ เทรดให้เป็น USDT นะคะจาก เหรียญ CET นะ คลิปนี้ลูกค้าก็ เหมือนเดิมก็คือ มาชวนสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็คือมันไม่นานนะ เพราะมันหมดเขตวันที่ 31 นะคะ วันนี้วันที่อัดคลิปเป็นวันที่ 28 นะ เพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้ทำเข้าไปทำได้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ลูกค้าด้วยนะคะ